ครอบครองครับ แล้วเขาจะครอบครองได้อะไรนะครับ การที่เขาจดในรูปแบบของเครือข่ายนะครับ นะฮะตอนที่เขาจดทะเบียนในรูปแบบของเครือข่ายเขาให้คุณมาสร้างเครือข่าย และครอบครองลิขสิทธิ์ของเครือข่าย นั่นคือผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับเขานะครับ โดยที่ แอปพลิเคชันนะครับ Top ขออนุญาตเป็นผู้สร้างแล้ว ส่วนตัวของเขานะครับ แค่มาครอบครองคือมามีรหัสลิขสิทธิ์ของตัวเองนะครับ มามีรหัสลิขสิทธิ์ของตัวเองหลังจากนั้นนะครับ คุณสามารถเอารหัสตรงนี้นะครับ ไปขยาย ให้เกิดอะไรครับ ให้เกิดสมาชิก ให้เกิดเครือข่าย ให้เกิด Big Data นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นลิขสิทธิ์ของเขาครับนะฮะผมจะพูดแนวนี้นะครับ แล้วผมก็จะบอกผมจะปิดท้ายด้วยว่า ถ้ายังไงก็ตามนะอยากให้ช่วยพิจารณาโครงการนี้หน่อยนะครับ อยากให้พิจารณาโครงการนี้หน่อยนะฮะอยากให้พิจารณาโครงการนี้หน่อยนะครับ ถ้าเขาโอเคว่าพยักหน้าไปได้เลยครับ ทีนี้พอเขาพยักหน้าแล้วนะโอเคครับผมโอเคครับผมมีเวลานิดนึงนะก็คุยได้เลยครับทีนี้คุณเราไม่ต้องไปใส่เรื่องน้ำละเราใส่เรื่องเนื้อไปเลยว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับ มีอะไรบรรจุอยู่ในนั้นบ้างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถให้คนให้เครือข่ายของเรา คุณอย่าไปพูดว่าให้เขาไปเติมเงินมือถือนะครับคุณพวกนี้เขาไม่เอานะ ส่วนใหญ่เขาไม่เอานะเขาถือว่าอะไรครับเขาคือนักลงทุนนะ เราบอกว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับบรรจุอะไรไว้บ้างครับ บรรจุการบริการต่างๆ ไว้ ให้เครือข่ายของคุณชี้ไปที่เขาเลยไม่ใช่เอามือชี้นะ บอกเขาว่าให้เครือข่ายของคุณนะครับ สามารถไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือเป็นหนึ่งตู้เติมเงิน เท่ากับตัวคุณนะครับ ตัวคุณไม่ต้องลงทุนตู้เติมเงิน แต่ตัวคุณนะครับ ลงทุนแค่รหัสธุรกิจแล้วก็สร้างเครือข่าย คุณจะมีเครือข่ายที่อยู่ในรูปแบบตู้เติมเงินทั่วประเทศเลยถ้าตรงนั้นเป็น Data ของคุณ แล้วรายได้ตรงนั้นนะครับ เขาได้คุณได้ด้วยครับ นี่คือข้อที่หนึ่งสองครับ แอปพลิเคชันนี้บรรจุ Marketplace เอาไว้ให้ บรรจุ Marketplace ก็หมายความว่าบรรจุตลาดนะครับ ให้คนเอาสินค้าเอาบริการเข้ามาจัดจำหน่ายกันในนี้นะครับ ถ้าคุณสามารถนะครับ ให้คนเนี่ยเข้าเอาสินค้าเอาบริการต่างๆ เข้ามาขายอยู่ในระบบ ITS ได้ภายใต้ Big Data ของคุณเอง เขาได้คุณได้ด้วยครับ ข้อที่3ครับ ให้บริการของเกี่ยวกับเรื่องของซิมโทรศัพท์ซึ่งข้อนี้เราก็ชี้ไปเลยข้อนี้เป็นหัวเจาะที่คนปฏิเสธยากมาก คนปฏิเสธยากมาก คุณก็สามารถซื้อโปรดีๆนี้ได้จากค่ายยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยนะครับหนึ่งในค่ายยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยนะฮะเอาโปร VIP นะครับมาจัดจำหน่ายอยู่ในนี้นะครับ โปรนี้ทำให้เราประหยัด ผมจะไม่ใช้คำว่าโปรถูกนะ ผมจะไม่ใช้คำว่าโปรราคาถูกนะครับ แต่ผมจะใช้คำว่าโปรนี้ราคาประหยัดและคุณภาพสูงเกินราคาครับ เพราะว่าเล่นเน็ตแบบไม่อั้นทั้งปี แล้วก็โทรแบบไม่อั้นทั้งปี เพราะฉะนั้นราคาประหยัดและคุณภาพสูงมีไว้จัดจำหน่ายในระบบของ ITS ดังนั้นนะครับ แค่คุณเชิญชวนหรือว่าคุณสามารถสร้าง Big Data ของคุณให้คนมาซื้อโปรนี้ เขาได้คุณได้ครับ ประมาณนี้ แล้วรายได้ทั้งหมดนะครับ มันจะครอบคลุมทุกข้อครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโบนัสการขายลิขสิทธิ์เรื่องของคอมมิชชั่นเราก็พูดแค่นี้คอมมิชชั่นต่อคนเนี่ยต่อคนต่อหนึ่ง Data ของคุณเนี่ยนะครับโบนัสข้อนี้นะครับ คุณจะได้สูงสุดต่อคนเนี่ย 200ไม่ต่ำกว่า200 บาทสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนต่อคนนะฮะต่อ1 Data ของคนนะถ้าคุณคุย10คนนะครับคุณก็คูณไปเองแล้วกัน ไม่มันจะมีอยู่3 4ราคาคือ200มันจะใช้ว่าไม่ต่ำ มันจะมี คุณจะได้คอมมิชชั่น Big Data ของคุณนะครับมีอยู่4ราคา1คือ200 600 1,400แล้วก็ 3,000 ต่อคนต่อ1 Data นะครับไม่ว่าถ้าคุณสร้าง Big Data ของคุณกี่ร้อยคนกี่พันคนไม่ว่าเขาจะ <coughs> เลือกลิขสิทธิ์อันไหน รายได้ตรงนี้จะเป็นของคุณแบบ real time พูดแค่ประโยคนี้นะครับรับรองได้ว่าเดี๋ยวเขาขยายต่อเลยว่ามันเป็นยังไง รับรองได้แค่ข้อนี้ข้อเดียวนะ แค่ข้อนี้ข้อเดียวนะคุณเชื่อผมไหมว่าเขาขยายต่อเลยนะเฮ้ยมันเป็นยังไงและทีนี้สนุกเลยครับแล้วเราก็เคลียร์แผนเลยทีนี้เราก็เคลียร์แผนเลยเคลียร์แผนไปเลยก็คือเคลียร์ช่องทางรายได้ไปเลยว่าของเรามีเรื่องของ real time มีเรื่องของโบนัสบริหารทีมแล้วก็โบนัสการทำธุรกรรมประมาณนั้นครับนะฮะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นนะครับ คนที่มีศักยภาพนะครับแล้วเราไปคุยกับเขาคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเราไปคุยกับเขาเขาจะเปิดเวลาให้เราไม่เกิน5นาที เขาจะเปิดเวลาให้เราไม่เกิน5นาทีฉะนั้นเราต้องใช้5นาทีนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาต่อเวลาให้เราเองดังนั้นสรุปครับ5นาทีเนี่ยให้คุยไปเลยว่าบริษัท Top Up Tourist เป็นบริษัทที่ผลิตแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเรียกว่า ITS แล้วก็จดทะเบียนธุรกิจอย่างถูกกฎหมายในรูปแบบของเครือข่ายเนื่องจากว่าที่เขาจดแบบเครือข่ายเขาต้องการให้เราใช้คำว่าเราคือคุณกับฉันไงเรา เอา ITS ตรงนี้นะครับ มาขยายเป็นเครือข่ายมาขยายเป็น Big Data ของเราเอง ไม่ว่า ลูกทีมของเราลูกขายของเราหรือ Big Data ของเราไปใช้บริการอะไรในระบบแอปพลิเคชัน ITS เราได้เงินครับนี่คือ5นาทีแรกที่เราต้องขยายนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหครับฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ รูปแบบของเรานะครับสรุปให้ฟังนะครับก็คือเป็นโครงการแอปพลิเคชันนะครับที่อาจารย์โดมบอกเนาะแล้วก็เราเนี่ยมีหน้าที่ครอบครองธุรกิจนี้นะครับเรามีหน้าที่ครอบครองธุรกิจนี้ด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับลิขสิทธิ์เป็นของเรานะ แล้วก็ ให้พิจารณานะครับเรื่องการที่ว่าเราเนี่ย มีอะไร นะครับในแอปพลิเคชันที่บรรจุมั่งก็มีตู้เติมเงินนะครับบรรจุ Marketplace นะก็คือทำการตลาดอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็มีให้บริการ ซิมโปรในราคาประหยัดห้ามพูดคำว่าถูกนะต้องพูดคำว่าประหยัดนะครับแล้วก็ทั้งผู้บริหารที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยเขาจะเปิดเวลาให้เราไม่เกิน5นาทีแต่ถ้าเราพูดแบบที่อาจารย์โดมบอกเนี่ยเขาจะต่อเวลาให้เราได้นะครับนี่ผมทวนให้นะฮะมีใครมีคำถามอีกนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีคำตอบให้ท่านที่ รู้สึกว่ามีปัญหานะครับพอทุกคนนะ